สาเหตุการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติ สาเหตุการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ส่งผลต่อทรัพยากรธรรมชาติ มี2สาเหตุ คือ สาเหตุจากกระบวนการธรรมชาติ แผ่นดินไหว เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ส่งผลให้เกิดดินถล่ม พื้นที่เกษตรเสียหาย แหล่งน้ำเปลี่ยนทิศทาง รวมทั้งทำให้สิ่งมีชีวิตและมนุษย์เสียถิ่นอาศัย ภูเขาไฟระเบิด เกิดจากแรงดันของแมกมาใต้พื้นโลก ส่งผลให้เถ้าถ่านปกคลุมพื้นที่เกษตร ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ ป่าถูกทำลาย แหล่งน้ำปนเปื้อนสารพิษ และสัตว์จำนวนมากต้องอพยพหรือสูญพันธุ์ การขยายตัวของเมือง ส่งผลให้พื้นที่สีเขียวลดลง และระบบนิเวศเสียสมดุล ความต้องการใช้น้ำและพลังงานเพิ่มขึ้น รวมทั้งเกิดปรากฏการณ์เกาะความร้อนในเมืองที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน นอกจากนี้ยังทำให้เกิดปัญหาขยะและน้ำเน่าเสียจำนวนมาก หากระบบจัดการไม่ดีจะทำให้แหล่งน้ำและดินปนเปื้อน การจราจรที่หนาแน่นก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศจากคาร์บอนไดออกไซด์และฝุ่นละออง ซึ่งเกิดเป็นอันตรายต่อทางเดินหายใจของมนุษย์ เมืองที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ทั้งน้ำ ไฟฟ้า และอาหาร ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกดึงออกมาใช้อย่างหนักเกินขีดจำกัด พื้นที่ชุ่มน้ำ ป่าไม้ และพื้นที่เกษตรถูกบุกรุก เพื่อรองรับการขยายตัวของที่อยู่อาศัยและโรงงาน ส่งผลให้สัตว์และพืชจำนวนมากสูญเสียถิ่นอาศัย นอกจากนี้การสร้างถนนและสิ่งก่อสร้างที่ปิดกั้นพื้นที่ซึมน้ำยังทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในช่วงเวลาที่ฝนตก และสุดท้ายการดึงดูดผู้คนเข้ามาอยู่ในเมืองทำให้เกิดปัญหาแออัดและความเหลื่อมล้ำทางสังคม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตามธรรมชาติ เช่น วงจรเอลนีโญและลานีญาทำให้เกิดความแปรปรวนของฝนและอุณหภูมิ ส่งผลทางการเกษตรและการดำรงชีวิตของสัตว์ เช่น ราอพยพผิดฤดูกาล นอกจากนี้ยังมีผลต่อสุขภาพของมนุษย์โดยตรง ในช่วงเอลนีโญซึ่งทำให้เกิดความร้อนจัดและภัยแล้ง มักเกิดโรคที่เกี่ยวกับน้ำและอาหาร เช่น อหิวาตกโรค หรือโรคทางเดินอาหาร เนื่องจากน้ำสะอาดขาดแคลน ขณะในช่วงลานีญาซึ่งทำให้ฝนตกหนัก เกิดน้ำท่วมบ่อยครั้ง มักพบโรคที่มากับน้ำ เช่น ไข้เลือดออกและโรคฉี่หนู อีกทั้งยังทำให้ระบบเศรษฐกิจได้รับผลกระทบ ความเสียหายด้านเกษตรกรรม และทรัพย์สินของประชาชน การละลายของธารน้ำแข็งเกิดจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น ส่งผลให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น พื้นที่ชายฝั่งถูกน้ำท่วม ถิ่นอาศัยของสัตว์ขั้วโลกสูญหาย และทำให้สมดุลของกระแสน้ำในมหาสมุทรเปลี่ยนไป ผลกระทบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงบริเวณขั้วโลกเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อภูมิภาคเขตร้อนและเขตอบอุ่น เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำทะเลทำให้สภาพทั่วโลกเปลี่ยนแปลงมากขึ้น เกิดพายุรุนแรงบ่อยครั้ง และปริมาณฝนไม่สม่ำเสมอ การตัดไม้ทำลายป่า เกิดจากการขยายพื้นที่เกษตรและนำไม้ไปใช้ประโยชน์ ส่งผลให้หลากหลายทางชีวภาพลดลง ดินเสื่อมสภาพ เกิดดินถล่มได้และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้น จนเร่งภาวะโลกร้อน การเกษตรที่ไม่ยั่งยืน เช่น ไร่เลื่อนลอย หรือการใช้สารเคมีมากเกินไป ส่งผลให้ดินเป็นกรด ดูสูญเสียความอุดมสมบูรณ์ และสารเคมีไหลสู่แม่น้ำ ยังทำลายสัตว์น้ำและระบบนิเวศน้ำจืด การทำเหมืองและอุตสาหกรรม เกิดจากการขุดแร่น้ำมัน และถ่านหิน ส่งผลให้ดินและน้ำปนเปื้อนโลหะหนัก พื้นที่ภูมิประเทศถูกทำลายและแหล่งน้ำใต้ดินแห้งเร็วกว่าปกติ การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น น้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดก๊าซเรือนกระจก ทำให้ภาวะโลกร้อนรุนแรงขึ้น และยังสร้างมลพิษทางอากาศที่กระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสัตว์ ก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจ หอบหืด มะเร็งปอด และโรคหัวใจ การใช้ทรัพยากรเกินขอบเขต เช่น การสูบน้ำบาดาลมากเกินไป ส่งผลให้ดินทรุด น้ำจืดขาดแคลน และระบบนิเวศไม่สามารถฟื้นฟูได้ทัน การสูบน้ำบาดาลต่อเนื่องทำให้ระดับน้ำใต้ดินลดลง เกิดภาวะดินทรุดในเมืองใหญ่ และพื้นที่เกษตรกรรม ส่งผลให้โครงสร้างพื้น เช่น ถนน อาคาร และระบบคมนาคมเสียหาย นอกจากนี้ การขาดน้ำจืดยังทำให้การเพาะปลูกและผลิตอาหารได้รับผลกระทบ เกิดให้เสี่ยงต่อความมั่นคงทางอาหาร การใช้ดินเกินศักยภาพจนเสื่อมสภาพ และการใช้พลังงานสิ้นเปลืองโดยไม่คำนึงถึงผลระยะยาว ทั้งหมดนี้ทำให้ระบบนิเวศเสียสมดุล สูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ